สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาถ่ายทำ เบื้องหลังการมา คือการจากลาจากเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งเราได้เรียนด้วยตั้งแต่ม.1 แต่สำหรับผมนี้ผมเรียนตั้งแต่โรงเรียนเก่าแล้วตั้งแต่ประถม เดี๋ยวเราตามไปดูดีกว่าว่าเขาจะพาเราไปกินอะไรกัน เบื้องหลังเขา
ครับนี่คือรายการ
ถ่ายโพ่งเหรอ
เลิกเลยเลิกคุยเลย
อะไรวะเฮ้ยลบไปเหอะอันเนี้ยคลิปนี้ลบเหอะ
อะไรเนี่ยถ่ายห้อง
ไอ เอ้ยมึงถ่ายทำไม
เคยเห็นหน้าพิเศษแบบหน้า
ฮะ
นะฮะตอนนี้ก็ เราจะไปหาร้านกินกันไม่รู้จะ
ตอนนี้
ได้อะไรกิน
เขาจะไปแลกเงิน
เราจะไปทำการแลกเงินก่อน คือตอนนี้เรามาอยู่สุวรรณภูมิใช่ไหมร้านแต่ละร้านอ่ะไม่ต้องห่วงเรื่องราคา
เอ้ยไอ้ซอ แต่กล้อง
เรื่องราคาไม่ต้องห่วงมึงอยากถ่ายด้วย
เฮ้ยคนตกพี่มีนู่นแล้ว
ไอเชี่ยนี่ใครเนี่ย
นั่นไงอาหารน่ากินมาก
บอล
อาหารน่ากิน
เนี่ยมึงถ่ายในจอทีวีนั่นน่ะจอทีวีนั่นน่ะนั่นน่ะแจม
โอเคเราไปติดตามเพื่อนด้านหน้ากันดีกว่า
หน้าพองไปข้างหน้านู่นเลยไอ้เหี้ย
ก็นั่นแหละ
จะไปแลกเงินเพื่อซื้อของกินแล้ว
กดตังค์ให้กดตังค์กดตังค์สงสัยได้เยอะได้เยอะ รับเยอะรับเยอะรับเละ โอเคเดี๋ยวกดตังค์เสร็จแล้วก็หาไปซื้อกินแล้วกันแค่นี้ก่อนแล้วกัน
ถ่ายมันตอนกดเงินกูไม่เคยเห็น
มันได้ตังค์แล้ว มันได้ตังค์แล้ว
รหัสอะไรครับ รหัสอะไรอ่ะ
นี่มาเนี่ยเอารหัสมา
มันแลกเงินแล้ว ถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้ๆ
รถติดลม
มึงจะไปถ่ายหลังทำเกลืออะไร
เราจะไม่ทำการลงรับเรื่องเงินคนอื่นเขา ไอ้เท่า
ถ่ายพี่อะไรเนี่ย
ไอ้เท่าลามก
มันถ่าย
นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับ พี่กั๊ตเรานะฮะ
ใช่
ซึ่งได้ข่าวว่าเขาสอบชิงทุนได้ไปสวีเดนนะฮะ
ฮะ
อะไรนะ
CAR cat ต่อ
CR cat CAR cat แมว
โอ้โหสุดยอดเพื่อน
นะฮะพี่กั๊ตครับพี่มีความรู้สึกยังไงครับ
สตีฟิตแปลว่าอะไรเนี่ย
มึงอย่าถามไปสั่งเงียบๆไปพี่กั๊ตมีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้ไปสวีเดนนะ
รู้สึกภูมิใจรู้สึกภูมิใจครับรู้สึกเกียรติกับตระกูลนะ
เดี๋ยวครับ
แล้วผอที่ออกไปเนี่ยรู้สึกยังไงกับผอบ้าง
รู้สึกยังไงกับผอที่ออกไปครับไม่ได้อำลา
ผอผลักดันนะเนี่ย
โซกูด
ผมถามคำถามนะครับพรุ่งนี้จะสอบเรื่องสไลด์เคมีคุณรู้สึกยังไงครับ
อะไรนะ
โอเค
เฮ้ยถ่ายเท่าถ่ายเท่าถ่ายเท่า
เดี๋ยว ไม่ต้องถามอะไรมากครับ ดูจากการแต่งตัวก็รู้
เฮ้ยมันมองไม่เห็นนี่แค่มึงต้องถ่ายตีนนะไอ้เหี้ยนี่เป็นใคร
ถ่ายด้านล่าง
เอ้าถ่ายทำไม
วางถ่ายด้านล่าง
ดูชุดซะก่อนโช
เดี๋ยวได้เพิ่ง
ไปไปไปได้รูปแล้ว
ต้องแบบนี้
รองเท้า
แบบนี้โอ้โหยอด
ครับ ตอนนี้เราก็จะไปถามความรู้สึกกันดีกว่าว่า
ขาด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 
เพื่อน ขัดพ่องอะ เพื่อนที่กำลังจะไปเม็กซิโกนะฮะ ไม่ใช่สิ เรามีความรู้สึกยังไงกับเพื่อนที่กำลังจะไปเม็กซิโกครับไอ้ปิ๊กมีความรู้สึกยังไงกับเพื่อนที่กำลังจะไปเม็กซิโกครับ
ไอ้เหี้ยเท่า
กูกำลังจะแบ๊วหนีน้ำตามึงหมาพ่อมึงเหรอ
นะเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปสัมภาษณ์คนคนหนึ่ง ซึ่งเขาอาจจะมีความรู้สึกดีๆ ให้กับแก้วกาว
มันอาจจะมีพลังงานบางอย่าง
มีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
เฮ้ย ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่อง
ออฟครับออฟครับออฟ
เดี๋ยวต้องลงมา
มึงมา
สัมภาษณ์ก่อน
เสียใจมาก
เสียใจมากมึง
อย่าบีบน้ำตาดิ
ซื้อเย็นเย็น
นะฮะเมื่อกี้จากที่เราได้ไปสัมภาษณ์ท่านออฟมานะฮะเขาบอกว่าเขาจะซื้อเย็นๆ เราก็เลยไปจัดมา เย็นๆมึงได้สัตว์ซีนอีกแล้วนี่เย็นๆโอเคนะฮะเราจะมาดู
เขาจ่ายตังค์มึงเท่าไหร่
กูจ่ายเราจะมาดูกันว่า
สัตว์แย่งจากมือกูไปจ่ายไอ้เหี้ย
เราจะกูจ่ายเองอะตังกู
อย่าอย่าโกหก
การจ่ายค่าโฆษณามึงเหรอ
โอเคครับ ไม่เป็นไรกูโฆษณาเย็นๆฮะเครื่องดื่มเย็นๆ
กูไม่ถ่ายหน้ามึงกูถ่ายเย็นๆ
ชิมแป๊บนึงรสชาติจะเป็นยังไง
นี่ให้กูชิม
รสชาติห่วยแตกมากเลย <laughs> ไม่รู้มันกินเพราะอะไรนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปสัมภาษณ์ออฟ
ผมชอบนะอร่อยนะ
อ๋อรสชาติมันเป็นยังไงครับ
ได้เย็นๆแดกแล้วเว้ย
มึงจะไปไหนล่ะ
รสชาติมันเหมือนเย็น
อ่ะฮะสำรวจครับ
บอลถ่ายไส้กรอกเห็นไส้กรอกปะ
ๆ เห็นสิ
เฮ้ยตากล้องยังไงเอ้ยเย็ดแม่
นี่
ตากล้อง
กูก็มีเย็นๆนะแต่กูไม่ให้แดก
หายไปแล้วไส้กรอกหายไปแล้วเว้ยเป็นไงบ้างไส้กรอก
โอเคนะ จากที่เราได้ชิมกันเย็นๆกันไปแล้วขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ไอ้สัตว์แขกดอยเหลือเกิน
ชมหน้าของไอ้แขก
ไอ้คนแขกเรามาเรามีคนแขกด้วยนะเว้ย
แขกดอย
แขกดอย
แขกเหลือเกินนี่สัตว์แขกดอยตลอด
เออผมไม่ได้จะ
ภาษาแขก
อยากจะบอกบางอย่างนะ ตั้งแต่แม่งมานะไอสัตว์แดกแม่งของทุกคนไอ้เหี้ย
ได้แล้ว
โถขอถ่ายซูมที่หน้าไอ้เท่าอีกสักครั้งหนึ่ง
ติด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 
ทำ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 
เอ้ยถ่ายเจ้าของ
ตอนนี้เราก็มาถึงสุวรรณภูมิแล้วเราเดินตามพวกมันมานานแล้วนะอยากจะรู้ไหมว่าสุวรรณภูมิมีอะไรน่าดูบ้าง ตามเลย เขาบอกว่าแถวเนี้ยสุวรรณภูมิผู้หญิงสวยเยอะ ลอง ไปชมกันหน่อยว่าสวยจริงหรือเปล่า ถ้ากูเดินมาไม่เจอใครเลยเนี่ย ฮะ มึงอยู่กูสองคนมันน่ะ สองคนเดินตามมันไปถามไม่ได้ทำไมด้วย เอาละครับตอนนี้เราก็ จะขึ้นไปชั้น4นะครับเพื่อไป ทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ก็ ช่างแม่งเก็บต่อเดิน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 
รอดูไปแล้วกัน
เราดูไปเราดูไป
ตอนนี้นะฮะเขาไปกันด้านหน้ากันอยู่นู่นแล้ว
ส่วนกูอยู่นี่ครับ กูอยู่นี่นะครับ
โอเคนะฮะส่วนพวกผมยังอยู่กันตรงนี้
ตรงนี้ครับผมคอยเป็นลาดราวครับผมว่าพวกมันจะทำอะไรต่อ ตอนนี้พวกมันขึ้นบันไดเรื่อยเลย ดูนะครับขนาด น้องเทียนเรากำลังจะขึ้นเครื่องนะครับ มันก็ยังไม่วายนะครับ อยู่กลุ่มผู้ชายนะครับ นี่อยู่ไม่ได้เลยชอบอยู่กลุ่มผู้ชายไม่ไหวเลยนะ ไม่ไหวเลยจริงๆ ให้ติดตามต่อนะครับผม
อ่านแล้วหยุดอ่ะ
มึงถ่ายเหรอ ฮะ เอ้า ไม่ได้ feeling เลยแล้วนะ feeling ขาด
ฟิลมายัง โอเคงั้นเดี๋ยวเราติดตาม ต่อไปแล้วกัน
มีรุ่นน้องบอกว่า
ไปยัง
มันไม่ต้องเป็นเมืองด้วย
กำลังใจให้สู้นะ
อ่ะแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ
เวลาพ่อมึง
เวลา
แม่มึงตาย
เร็ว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 
ตี 3:46 นาที
เราตี 4 เราต้องเข้าไปข้างในแล้ว
ก็เป็นเวลาที่แก้วเก้าจะไปแล้วก็จะถามความรู้สึกของแก้วเก้าหน่อยกัน
เอ้ยมันน่าเกลียดเกินนิ้วกูวะแกมันเห็นปะวะ
อ่ะฝากอะไรถึงเพื่อนแก้วเก้า
อ่ะ
ก็ฝากอะไรจะฝากถึง
ไปแล้ว
ภาษาอังกฤษด้วย
อ่ะ อะไรดีอ่ะ6 ปีใช่ปะ เออ
บางคนก็
แม่งคิดไม่ออก
ฝากบอกถึงออยด้วยออยบอกอย่าลืมคิดถึงบ้างนะ
บางคนก็สาม
ไอโตดคิดถึงเออแม่ง อยู่คนเดียวความสุขมากๆนะเว้ยไม่รู้ว่าแค่นั้นแหละ
bye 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 bye
บ๊ายบาย
อะไร
ไปแล้วเหรอ
ก็จะไปแล้ว อีกประมาณ10 นาทีขึ้นเครื่องไม่อีก10 นาทีไปเช็คอินใช่ไหม ก็ เพื่อนที่อยู่ด้วยกันมาตั้งนานตั้ง6 ปีบางคนแม่งเจอตอนม.ปลายใช่ไหมก็ ขอบคุณที่ แบบเป็นเพื่อนกันมาแล้วก็ขอโทษที่บางทีแม่งโคตรเหี้ยเลยอะแล้วก็ อะไรดี <laughs> แต่คิดถึง กันบ้างเว้ยแล้วก็ เออ เออ นั่นแหละ
เออ นั่นแหละ
มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆมา
เออ ขอภาษาอังกฤษได้ไหมอะ
สบาย
เต็มที่เลย
I think I'm so lucky that
บางทีแม่งคล่องอ่ะ
I think I'm so lucky that I have been your friends and
นี่ไง so lucky ก็ friends เพื่อน
I think
ภาษาไทย
if I
ภาษาไทยไง
been in Mexico, I will
ทีภาษาไทยนะพูดไม่ได้
think about all of you always and I have some secret that I never tell anyone. It is about my feeling. I love you all so much, my friend. Thank you.
อ่ะตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วอำลาเรียบร้อยเดี๋ยวกำลังจะกลับบ้านกัน ตอนนี้
กี่โมง
เราจะมาดูกันว่า แก้วเก้าได้บอกเราว่ามันจะมีรถฟรี เราจะไปหากันว่ารถฟรีมันอยู่ตรงไหน
กี่โมงแล้ว ขอทราบเวลาหน่อย
ตี 4
ตี 4
Let's go.
บาย
หนาวมาก
ผมตรงมันหนาวมาก
โอ้โห
โอ้โหออกมาแม่งร้อนจัด
เรามาถึงไทยแลนด์แล้ว เครื่องเพิ่งลงจอดเมื่อกี้ โอ้โหเครื่องเพิ่งลงจอดแบบยังเมาเครื่องอยู่เลย
เดี๋ยว แล้วรถฟรีที่ว่าอยู่ไหนวะ
สีเหลืองเหลือง
กูเห็นแต่รถสองแถวว่าดอกไม้อ่ะ
ไอ้เท่า ไอ้เท่า
นั่นไง
ไอ้เย็ดแค่